ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับนะวันนี้มี FORTUNER ครับนะ สองจุดแปด TRD SPORTIVO ครับนะขับ สอง ตัวนี้เลยครับนะสวยๆ บอกเลยว่าด้านหน้ากับด้านหลังแปลงเป็นตัว Legender แล้วเรียบร้อยครับนะตัวนี้เป็น TRD ปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น นะกับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ด้วยครับผ่อนไปสี่งวดอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ครับประมาณนี้เลยนะไม่เกิน หมื่นหกพัน แน่นอนใครอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมาครับนะนานๆจะเข้ามาทีครับนะชุดแต่งคนเก่าดูแลรักษาดีมากครับนะอันนี้ก็แต่งแปลงหน้าแปลงหลังเป็นตัว Legender ให้แล้วเรียบร้อยครับส่วนภายในครับนะก็ได้เป็นเบาะหนังครับนะคาดสีแดงแล้วก็หน้าจอนี้ก็เปลี่ยนเป็นของ Android แล้วเรียบร้อยเหมือนกันหลังคาตัวนี้เป็นแรปดำมานะครับนะก็สีสวยทำเป็นเหมือนทรงตัว Black Top นะครับนะก็แจ่มๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีตัว FORTUNER ครับนะเป็นตัว สองจุดแปด TRD ครับนะตัว SPORTIVO ปี สองพันสิบแปด ครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนี้แปลงมาเป็นตัว Legender แล้วเรียบร้อยครับนะหลังคาแรปดำมาทำเป็นทรง Black Top ครับนะได้ครบหมดเลยแต่ตัวนี้เป็นตัว TRD แท้นะครับนะ TRD SPORTIVO ปี สองพันสิบแปด นะครับนะล้อแม็กก็เป็นปัดเงาสี two-tone ล้อแม็กนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวของปี สองพันสิบเก้า นะครับนะก็เป็นล้อแม็กแท้ของ TRD เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ยางบอกเลยว่าเอาไปใช้งานยาวๆครับนะเป็นยางของ Goodyear ดอกยางว่าบอกเลยว่าเหลือๆนะครับคันนี้สวยมากส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัว Daytime นะเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับนะนี่ครับ นะเอกลักษณ์ของตัว Legender เลยครับนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับกระจังด้านหน้าครับนะสวยๆเป็นสีดำเป็น no black ครับนะพร้อมกับนี่ครับนะโอ้โหนะ เขาเคลือบมานะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับใครอยากได้คันนี้ก็แค่ติดต่อมาป้ายทะเบียน สี่สี่ห้าห้าป้ายทะเบียนกรุงเทพตัวนี้เจ้าของเก่าเขาขอคืนนะครับก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับนะก็ในส่วนนี้ครับนะแล้วก็มีคำว่าตัว จี อาร์ ครับนะหรือที่เรารู้กันว่ากาลาดเลสซิ่งครับนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยหรืออีกชื่อหนึ่งนะเป็นตัวกาซูมเลสซิ่งนะครับก็สีสวยอีกคันหนึ่งแก็บระหว่างกันชนแล้วก็ตัวรถครับนะไม่มีอ้าแน่นอนนะครับถึงเขาจะแปลงมาแต่บอกเลยว่าเนียนมากนะทำมาเนียนมากนะตัวนี้ครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อน หมื่นห้าหมื่นหกพัน ประมาณนี้เลยครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้ครับล้อแม็กปัดล้อแม็กปัดเงานะครับนะสีสวยเป็นดิดหน้าดิดหลังแล้วเรียบร้อยครับนะสีสวยแบบนี้เลยแม็กขอบยี่สิบนะครับมาในขนาดยาง สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับนะโคตรใหญ่ครับนะแล้วก็โคตรสวยด้านในครับนะตัวโช้คเขาเป็นโช้ค TRD ของแท้จาก Toyota ครับนะโช้คบอกเลยว่านิ่มมากนะครับนะอ่า TRD แท้นะผมขอย้ำทีว่าเป็น TRD แท้แล้วก็ตรงนี้ครับนะเป็น Kevlar ครับเขียนคำว่า TRD อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะสภาพรถเข้าใหม่แบบนี้เลยนะครับนะไม่ใช่ว่ารถเพิ่งชงเสร็จนะรถรถเข้าใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้สภาพแบบนี้ครับนะล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างครับ นี่นะเขาใส่กันโคลนมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะคัสซีบอกเลยว่าสวยๆแจ่มๆไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับ นี่นะเป็นกระจกของแท้จาก Toyota ผมเดินดูให้รอบคันแล้วครับนะด้านในบอกเลยว่าสีสวยแจ่มๆแบบนี้ครับ นี่ครับบ่งบอกว่าค่าคือ TRD ครับนะค่าสีแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับพวงมาลัย multifunction ครับมี cruise control ล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับหน้าจอครับนะขนาด เก้าจุดแปด นิ้วครับนะสิบ นิ้วอ่ะผมตีให้ สิบ นิ้วแล้วกันนะครับเป็นหน้าจอ Android ครับนั้นข้อดีของหน้าจอ Android เป็นยังไงครับนะสามารถใช้ Google Map ได้เลยครับนะไม่ต้องใช้ Map ของ Navigator ของตัว Toyota นะครับนะนี่คือข้อดีของเขา แล้วก็สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับด้านหลังครับนะมีเซ็นเซอร์ให้ ห้า ตัวครับนะให้มาเยอะมากครับลูกค้าคนเก่าน่าจะแบบว่าตอนซื้อปี สองพันสิบแปด แล้วก็ตัว Legender มาหน้าสวยเขาเลยไปแปลงมานะครับนะก็สีสวยแบบนี้ครับแอมนะอ่าแอมวีคูครับนะก็สีสวยอันนี้เขาติดมาให้ถ้าลูกค้าไม่อยากได้เดี๋ยวผมถอดออกให้นะในส่วนนี้ด้านหลังเขียนคำว่าตัว สองจุดแปด ครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ TRD SPORTIVO ครับแล้วก็สเกิร์ตครับนะอ่าสปอยเลอร์นะครับนะสีสวยแบบนี้หลังคาตัวนี้ติดสติกเกอร์มานะอ่าติดสติกเกอร์มาก็สีสวยนะครับแจ่มๆแบบนี้เลยด้านหลังเขาก็แปลงมาเป็นตัว Legender เหมือนกันครับนะนี่เลยนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะแต่ทำเป็นตัว Legender นะครับนะก็สีสวยนะแจ่มๆอย่างนี้เลยสันเหลี่ยมคมๆนะความเงาของเขาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถครับนะนี่เงาสุดเลย นะครับใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับนะฟรีดาวได้นะครับนะฟรีดาวได้มีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านหรือใครอยากตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับผมอันนี้ลูกค้าคนเก่าให้มานะครับ ให้มานี่ก็ให้ลูกค้าคนเก่าไปเลยแล้วก็ด้านล่างครับมีไฟนะนี่เลยนะ เขียนคำว่า TRD เป็นตัวกันรอยครับนะสแตนเลสแท้สามศูนย์สี่นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ มา นี่เลยนะระบบไฟฟ้าสวยงามมากครับนะจัดเต็มไม่มีเสียแน่นอนนะใครเป็นสาวก Toyota นี่จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับนะด้วยด้วยความแบบว่าเขาเสถียรสุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นยอดยอดนิยมนะราคาแข็งมากราคาไม่ตกนะซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็รถที่นี่ครับไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับ นะซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆนะหัวน็อตคมกริบกระบอกโช้คไฟฟ้าใหญ่ๆแบบนี้ครับอยู่ในสภาพดีครับตัวซีลตัวซีลครับตัวยูครับไม่มีการสึกหรอครับน้ำมันไฮดรอลิกเยิ้มไม่มีครับแล้วก็ด้านขอบด้านข้างนะก็สวยงามปกติแบบนี้เลย อ่าสวยๆงามแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับแล้วก็ตัวนี้โอ้โหนะเบาะแถวที่สามนะแอร์สามแถวแล้วเรียบร้อยครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีไฟส่องให้ด้วยนะครับนะก็สว่างโอ้โหนะขนาดตอนกลางวันนะดูดิ นะสวยๆแบบนี้เลยเขียนคำว่า TRD ด้วย อ่านะแจ่มๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ลำโพงนะมีลำโพงให้แล้วเรียบร้อยครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะแจ่มๆแบบนี้นะครับถือว่ากว้างนะให้มาดีนะผมก็ขับปี สองพันสิบเจ็ด อยู่นะครับผมขับตัวธรรมดานะ สองจุดสี่ แต่บอกเลยว่าตัวนี้ใครได้ไปนะ ผมว่าหล่อ เท่ครับกันรอยครับนะเป็น Kevlar แล้วเรียบร้อยครับนะเขียนคำว่า TRD SPORTIVO คันนี้ออกสีขาวมุกนะครับนะคันนี้ออกสีขาวมุกขออนุญาตเข้าด้านในครับเบาะด้านหน้าครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่แล้วเรียบร้อยครับนะก็แบบนี้เลยเบาะใหญ่ๆรับสรีระแล้วเรียบร้อยครับสีดำตัดกับสีแดงนะครับนะพวงมาลัย multifunction แบบนี้แล้วก็ตรงนี้เคลือบ Kevlar มานะครับก็คือสวยอีกเหมือนกัน ส่วนหน้าจอเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวคาน A คาน B ครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมอยู่แล้วครับด้านในส่วนของตัวบานพับ นี่เลยนะคมๆแบบนี้ครับรถที่นี่ถ้าจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับนะเพราะว่าเต็นท์เราติดหนึ่งในห้าของประเทศ ครับตรงนี้ตัวกระจกเขาเป็นออโต้ทั้งสี่ประตูแล้วเรียบร้อยนะก็สีสวยอีกเหมือนกันแล้วก็มี Paddle Shift ครับนะขออนุญาตซูมออกครับแล้วก็สตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับ เหยียบเบรกครับนะเป็น push start ครับนะตรงนี้เลยนะครับนะเป็นสีแดงนะครับนะเขียนคำว่า TRD นะครับ นี่ อ่าโอ้โหสีแดงนะครับนะอ่าเขียนคำว่า TRD ครับนะก็เลขไมล์แสดงอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหก กิโลเมตรนะครับนะก็สีแดงครับนะโอ้โหเป็น TRD SPORTIVO นะซูมออกครับนะพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีครับนะสีสวยแบบนี้เลยแล้วก็มี Paddle Shift ครับแล้วก็มีตัว Cruise Control ล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยครับนะก็มีแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดนะขออนุญาตซูมเข้าครับตัวแดชบอร์ดไม่มีรอยจุดวางพระครับแล้วก็ป้ายนี่นะใครไวกว่าได้ก่อนนะใครไวกว่าได้ก่อนบอกเลยว่าเครื่องเสียงครับนะ ของ เจ บี แอล ครับนะเครื่องเสียงของของ เจ บี แอล นะของแท้เครื่องเสียงดีมากนะด้านบนตรงนี้ครับนะมีไมโครโฟนด้วยบันทึกเสียง ฮ่านะแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งครับแล้วก็หน้าจอที่ของแท้ครับนะเป็นจออัลฟาครับนะ เชื่อมต่อครับนะ สี่จี นะมีมาให้แล้วเรียบร้อยน่าจะมีซิมในตัวนะบอกเลยว่าเชื่อมต่อ สี่จี แล้วเรียบร้อยนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับนะเร็วมากนะนี่เลยเพลงวิทยุครับแล้วก็ เอ ไอ เอส Play Store นะครับนะ YouTube ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับนะถามว่าแตกต่างจากตัว Toyota ไหมก็ทำได้เยอะกว่านะเขาก็ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยครับมูลค่าน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับแล้วก็ด้านล่างครับนะนี่เลยครับนะเขาใส่ช่อง ยู เอส บี มาให้สำหรับชาร์จครับนะตรงนี้ก็สำหรับ ฟังเพลงนะ ยู เอส อ่า ยู เอส บี สำหรับฟังเพลงอันนี้ก็สำหรับชาร์จ ก็บอกด้วยว่า สิบสาม โวลต์นะ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะช่อง ดี ซี สอง โวลต์ครับนะก็มีมาให้แล้วก็หัวเกียร์ครับ แบบนี้เลยสีสวยแบบนี้นะครับ Eco Power Mode ครับโหมดกันลื่น Auto Run นะมีมาให้ภายในกว้างขวางครับ ด้านในตรงนี้นะครับ มีคู่มือให้ครบครับ Book Service มีให้ครบนะรถเดิมๆนะครบควันแบบนี้ครับราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวได้ผ่อนหมื่นห้าหมื่นหกนะ อ่าผ่อนหมื่นห้าหมื่นหกครับนะแจ่มๆแบบนี้เลยมีไฟให้นะทั้งสองฝั่งตรงนี้อย่าผมทำความสะอาดให้นะเขามียันมหาอุดนิดหนึ่งนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับนะว่าจะเป็นในสภาพอะไรยังไงครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องครับนะอันดับแรกก่อนเลยนะดูฝาที่กระโปรงครับนี่ครับเขาไม่ใช่ขายึดแล้วนะเขาใส่ตัวโช้คมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัวฝากระโปรงสามารถเปิดมือเดียวได้เลยแล้วก็หัวน็อตครับ นี่นะมีการถอดใส่ตัวขายึดนี้แค่นี้เลยแล้วก็แต่หัวน็อตด้านหลังบอกเลยว่ากิบๆครับ นี่นะ หัวน็อตด้านหลังกิบๆครับนะอันนี้แค่ใส่ตัวบาร์ยึดตัวขาโช้คนี้แน่ บอกเลยว่าของแท้นะครับนะของแท้นะครับน่าจะไปเอาของแคมรี่มาใส่นะครับนะอ่าก็สวยๆแบบนี้นะครับนะใครอยากได้ติดต่อมาอันนี้คือห้องเครื่องเดิมยังไม่ได้ล้างหรือทำความสะอาดนะจุดน้ำมันเยิ้มจุดอะไรแทบไม่มีครับอยู่ในสภาพดีปกติเลยสี่สูบสิบหกวาล์วนะลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอน สองจุดแปด ลิตรครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะถ้าใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อหาผมได้นะครับแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงครับคมๆแบบนี้จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีปกติเลยนะครับคลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับว่าจองไม่ทันกันนะครับนะสำหรับตัว TRD SPORTIVO ครับปี สองพันสิบแปด ชุดแต่งนะด้านหน้ากับด้านหลังแต่งเป็นตัว Legender ให้แล้วเรียบร้อยครับนะหลังคาแรปดำมาทำเหมือนตัว Black Top นะครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับนะใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาได้ครับนะเบอร์โทรกับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วแต่ผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่าผมขอเวลาแค่สิบนาทีในการพูดคุยนะครับนะแค่นั้นเลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ผมบอกเลยว่าเหนือๆนะครับส่วนป้ายทะเบียนขอย้ำอีกทีว่าคืนลูกค้าคนเก่านะครับนะเขาขอคืนนะครับนะเดี๋ยวผมเอาป้ายทะเบียนใหม่มาใส่ให้นะครับนะสำหรับตัวนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ